สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้มาเยียะเมนูหมูสามจั๊นทอดน้ำป๋านะเจ้า เหมาะๆ ลำๆ เลยนะเจ้านี่ มาดูวัตถุดิบหลักเฮาเลยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นหมูสามจั๊นเนาะ อันนี้หั่นหยังไว้เรียบร้อยละนี่เจ้า นี่ อันนี้หมูสามจั๊น เดี๋ยวเฮาก็จะหมักเนาะ มาดูในส่วนของจิ้มแจ่วนะเจ้า วันนี้เฮาทำจิ้มแจ่วตวยนะเจ้า อันนี้ก็จะมี นี่เปิ้นว่าหยังวะ ข้าวคั่ว พริก มะนาว หอมแดง หอมขาว หอมป้อมเปอ น้ำมะขามเปียกนะเจ้า อันนี้เนาะ ตี้เฮาจะเยียะในส่วนของน้ำจิ้ม อันนี้หมูเนาะ หมูเฮาก็จะหมักกับกระเทียม พริกไทย แล้วก็เม็ดผักป้อมนะเจ้า มาดูวิธีก๋านทำเลยเจ้า มาเจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็ใส่นี่ลงไปต๋ำก่อนเลย มา อันนี้เฮาจะหมักหมูเนาะ ใส่เครื่องสามอย่างตะกี้ของเฮาลงไปเลยเจ้า ใส่น้ำป๋าเนาะ อันนี้คือตั๋วหลักเลยนะเจ้า น้ำป๋า ใส่รสดีแหน้อย น้ำต๋าลแหน้อยนะเจ้า นี่แล้วแต่คนชอบนะเจ้า เวลาปรุงหมูนี่นะ ใส่ซอสฝาเขียวไปแหน้อยเจ้า เสร็จแล้วก็เอาหมูของเฮาลงไปเลย หมักหื้อเข้ากั๋นเลยนะเจ้าเนี่ย ขยำแฮงๆ เลยเจ้า หื้อมันน้ำตี้เฮานี่ไว้นะเจ้า หื้อมันเข้ากั๋นเลย หื้อมันเข้าซึมกับหมูเลย น้ำหมักเฮานี่นะ มาเจ้า ต่อไปเฮามาทำน้ำจิ้มของมันเนาะ ใส่พริกลงไปเลย น้ำมะขามเปียกหน้อยนึ่งนะเจ้า บีบมะนาว ใส่ลงไปเลย ใส่อูมามินิดหน่อย น้ำตาล แล้วก็น้ำป๋า หลังจากนั้นเฮาก็มาซอยเครื่องนี่เจ้า หอมแดง หอมขาว แล้วก็หอมป้อมเปอใส่เนาะ หลังจากนั้นตี้เฮาซอยเสร็จใส่ลงไปเลยเจ้า หอมแดง หอมขาว แล้วก็หอมป้อมเปอเนาะ ตบท้าย นี่เจ้า ข้าวคั่ว แค่นี้ก็ได้ละเจ้า จิ้มแจ่วของเฮาเนาะ ใส่ข้าวคั่วมันก็จะหอมนะ กิ๋นกับหมูสามจั๊นทอดน้ำป๋านี่เหมาะขนาดละเจ้านี่ นี่เจ้า มาเจ้า เดี๋ยวเฮามาทอดหมูกั๋นเลยเนาะ อันนี้จะเป๋นแป้งนะเจ้า แป้งทอดกรอบเนาะ เฮาจะคลุกแห้งๆ นะเจ้าเนาะ มาคลุกแป้งแห้งจะอี้เนาะ นะเจ้า สลัดออกเนาะ เฮาจะบ่เอาแป้งหนานะเจ้า ถ้าแป้งหนามันจะบ่ลำเนาะ นี่ ก็สลัดออกนะ แล้วก็หย่อนลงไปน้ำมันตี้เฮาตั้งไว้เลยเจ้า ฮ้อนๆ เนาะ ต๋อนนี้เบาเป๋นไฟอ่อนเลยนะเจ้า นี่เจ้า หย่อนลงไปเลย คลุกแป้งแห้งนะเจ้า นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า หมูทอดน้ำป๋าเฮาเนาะ กิ๋นกับจิ้มแจ่วนะเจ้า มา เดี๋ยวเฮามาหั่นกั๋นเลย ชิ้นใหญ่ๆ ไปเลยเจ้า จุๆ เลยเจ้านี่ สาม นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูหมูทอดน้ำป๋านะเจ้า กับจิ้มแจ่วนะเจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า นี่เต็มจานเลยนะเจ้านี่ มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า